ทุกคนเคยทราบไหมคะว่าการสร้างเรือไททานิกใช้ไม้สักส่วนหนึ่งมาจากประเทศไทย เราไม่เคยรู้มาก่อนเลย แต่จากทริปนี้เรามีโอกาสได้ไปเยี่ยมชม museum ของไททานิกแต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องนั้น เราอยากจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศบริเวณบ้านที่เราเช่าอยู่ อยู่บนยอดภูเขาสูงและตอนกลางคืนก็จะมีหิมะตก และบางคืนเราก็จะเห็นหมีออกมาหาอาหาร เรียกได้ว่าเป็นทริปที่คุ้มมากๆเลยค่ะทุกคน
So pretty to walk into the woods in the snow.
Yeah, right. และตอนนี้พวกเรากำลังเดินทางไปดู Titanic Museum กันค่ะ Honey, where is the Titanic Museum?
It is in Pigeon Forge, Tennessee.
How do you like it, honey?
I liked it because it helped me learn more about the story of the Titanic.
และส่วนตัวเราก็ชอบที่นี่มาก ๆ เลยค่ะ และที่นี่มีบันทึกและยังมีรูปภาพที่บอกเล่าเกี่ยวกับการสร้างเรือไททานิก และอย่างที่เราบอกกับทุกคนไปก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะว่าไม้สักส่วนหนึ่งที่นำมาสร้างเรือไททานิกนำมาจากประเทศไทย ตามที่บันทึกได้บอกเอาไว้ว่าไม้สักที่นำมาจากประเทศสยามเอามาสร้างเป็นพื้นเดินบนเรือค่ะ พอแต่เราได้ยินคำว่าสยามเราก็รู้สึกว้าวเลยนะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยในบันทึกประวัติศาสตร์ของไททานิกมันมีประเทศไทยอยู่ในนั้นด้วยอะทุกคนและพวกชิ้นส่วนที่มาจากเรือไททานิกนะทุกคนมีมูลค่ามหาศาลมากๆเลย และใน museum เขายังให้พวกนักท่องเที่ยวได้สัมผัสกับอุณหภูมิน้ำเดียวกันกับตอนที่เรือล่ม เราได้สัมผัสกับน้ำแล้วอยากจะบอกว่ามันเย็นมากๆเลยทุกคน เราไม่แปลกใจเลยคนที่อยู่ในน้ำจะแข็งตอย และโดยทั้งหมดทั้งมวลเราชอบ Titanic Museum มากๆเลยค่ะ และเท่าที่เราสังเกตเห็นเมืองนี้เป็นเมืองแห่ง museum จริง ๆ ค่ะทุกคน และใครที่ชอบเที่ยวแบบดู museum นะ มาที่เมืองนี้บอกเลยว่าคุ้มมากๆเลย และหลังจากที่เราดู museum เสร็จแล้วก็ขับรถขึ้นมาบนภูเขา เพื่อมาดูน้องหมี และเมืองนี้ไม่ได้เป็นแค่เมือง museum เท่านั้นนะคะ ยังเป็นเมืองของน้องหมีด้วย พวกเราทั้งขับรถแล้วก็เดินตระเวนหาน้องหมีรอบภูเขาเลยค่ะ <laughs> ขับรถตระเวนหาน้องหมีทั่วภูเขาหาไม่เจอสักตัวหนึ่งเลยค่ะทุกคน พวกเราก็เลยขับรถมา hiking ที่ National Park ของเทนเนสซีค่ะ เรารู้สึกว่าเราชอบ hiking ช่วงหน้าหนาวมากๆเลยเพราะว่ามันไม่เหนื่อยแล้วก็ไม่ร้อนด้วย และยิ่ง hiking กับหลาย ๆ คนนะยิ่งสนุกเลยทุกคน หลังจากที่เรา hiking เสร็จแล้วก็เดินทางกลับบ้านปรากฏว่าเราเจอทั้งน้องกวางแล้วก็น้องหมีด้วย เราเห็นเขาในระยะที่ไกลมากเราก็เลยไม่ได้ถ่ายวิดีโอมา ขากลับที่พักเราใช้ถนนที่ติดกับแม่น้ำมันสวยมากๆเลยค่ะทุกคน และด้วยความที่เราขับรถบนภูเขาเนาะก็จะมีหิมะสองฝั่งทาง แล้วก็มีวิวทิวทัศน์สวยงามมากๆเลย โดยส่วนตัวของเราแล้วเราชอบภูเขาที่นี่มากๆเลยต้นไม้ของเขายืนเรียงต้นเรียงกันแบบสวยงามมากๆ แต่มันก็สวยคนละแบบกับภูเขาบ้านเรา และหลังจากที่เราขับรถลงจากภูเขาเราก็จะเจอเมืองเล็กๆ แบบนี้ เหมือนจุดพักรถแล้วก็ไว้ให้นักท่องเที่ยวมาช้อปปิ้งทานอาหารอะไรแบบเนี้ยแล้วเขาก็จะตกแต่งเป็นเหมือนคริสต์มาสอะทุกคนแล้วรู้สึกว่ามันน่ารักดี ตอนแรกพ่อปู่บอกว่าเราจะมาเดินช้อปปิ้งแล้วก็ทานอาหารกันที่นี่ แต่สุดท้ายเราก็ไม่ได้มาเพราะว่ามันหนาวเกินไปทุกคนไม่อยากเดิน มันหนาวมากจริงๆนะทุกคนอุณหภูมิติดลบห้าหกองศาทุกวันเลย เราใส่เสื้อผ้าสามชั้นนะทุกคนยังแบบรู้สึกว่ามันหนาวจริง ๆ <laughs> เราคิดว่านะส่วนมากนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่นี่เขาก็ไม่ค่อยออกมาเดินช้อปปิ้งกัน ส่วนมากเขาก็จะอยู่ที่พักกันหรือพวกตามร้านอาหารมันก็จะอุ่นหน่อย และคืนนี้ในระหว่างที่เราขับรถจะออกไปทานข้าวเย็นด้วยกัน ปรากฏว่าเราเห็นน้องหมีประมาณ สี่ห้า ตัวเลยกำลังจะปีนขึ้นต้นไม้ ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นน้องหรือเปล่าเพราะว่ามันมืดมาก ขับรถตระเวนหาน้องจนรอบภูเขาไม่เจอ แต่ดันมาเจอตรงที่พักซะงั้น ถือว่าทริปของเราในครั้งนี้คุ้มค่ามากๆเลย ทั้งได้เห็นหิมะแล้วก็เห็นน้องหมีด้วย แล้ววันสุดท้ายเราก็ใช้เวลาทั้งวันในสวนสนุก สวนสนุกชื่อว่า Dollywood เจ้าของสวนสนุกนี้ก็จะเป็นนักร้องดังเมื่อสมัยก่อน เขาเกิดแล้วก็เติบโตในครอบครัวที่ยากจนมากๆ จนวันหนึ่งเขามีโอกาสได้เป็นนักร้องแล้วเขาก็ดังมากๆ เขาก็เลยสานฝันในวัยเด็กของเขาก็เลยสร้างสวนสนุกขึ้นมา เขาก็จะเอาทุกอย่างที่เขาชอบแล้วก็สร้างบ้านเหมือนที่เขาเคยอยู่มาไว้ที่สวนสนุกของเขา และช่วงนี้ก็เป็นเทศกาลของคริสต์มาสเนาะเขาจะตกแต่งสวนสนุกเป็นธีมคริสต์มาสทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นการแสดงหรือการร้องเพลงทุกอย่างก็จะเป็นคริสต์มาสทั้งหมดเลย เราประทับใจที่นี่มากๆเลยค่ะ มันสวยแล้วก็น่ารักมากๆ
Yeah.
<laughs> เนียวเนียวเนียว เนียวเนียว
Yeah, that was a fun ride.
เนียว
Lina.
และตอนนี้เรากำลังนั่งอยู่บนเครื่องเล่นของเด็กอยู่ <laughs> ไอ้พวกเครื่องเล่นที่มันน่ากลัวน่ากลัวเราจะไม่กล้าขึ้นเลยนะทุกคนเรากลัวมาก อันนี้เราก็ไม่อยากขึ้นเพราะว่ามันสูงอยู่นะ แต่เนียวก็บอกว่าเออไม่เป็นไรหรอกสนุกดี ขนาดเด็กๆเขายังไม่กลัวเลย เราจะไปยอมเด็กๆได้ยังไง <laughs>
<laughs> Next ride. No, <laughs> no.
และเครื่องเล่นอันต่อมาเราไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไร แต่ทุกคนชวนเราขึ้นเราก็เลยต้องขึ้น และตอนที่มันสวิงอ่ะทุกคนมันน่ากลัวอยู่นะ เราหลับตาตลอดเลยเพราะว่าเราไม่กล้ามองลงมาข้างล่าง <laughs> และมีเครื่องเล่นอีกอย่างหนึ่งเราบอกเลยนะว่าชีวิตนี้เราจะไม่เล่นเด็ดขาด ก็คือรถไฟเหาะค่ะทุกคน แต่ว่าอะไรรู้ไหมที่นี่เขามีรถไฟเหาะสำหรับเด็กๆด้วย แม่ย่าของเราซึ่งเป็นคนที่ขี้กลัวเหมือนกัน ท่านก็ชวนเราว่าอยากจะลองดูไหมมันไม่น่ากลัวเท่าไหร่มันสั้นๆเอง บวกกับว่าสามีของเราอยากจะเล่นเครื่องเล่นด้วย เราก็เลยอ่ะโอเค เราทั้งสี่คนก็เลยไปนั่งรถไฟเหาะกัน แต่ปรากฏว่ามันไม่ใช่เด็กๆเลยค่ะ ทุกคนมันน่ากลัวมาก ตอนนั้นเราก็กรี๊ดไม่ออกแล้วก็ร้องไห้ทุกคนเรากลัวมากๆเลยก็ได้แต่คิดในใจว่าเมื่อไหร่มันจะจบสักที <laughs> พอลงมาจากเครื่องเล่นนะเราตัวสั่นไปทั้งตัวเลยทุกคนเรากับแม่ย่าก็มองหน้ากันแล้วก็บอกว่าไม่เอาอีกแล้ว <laughs> หลังจากนั้นเราก็มานั่งรถไฟชมวิว และเขาก็พาชมรอบๆสวนสนุก
Small pond with a lot of woods known as Wolf's That's where they Well, we're climbing around the mountains, no better time than the same day. Telling on the mountain. Yeah, that's right. Sing it if you know it. And that was it. Howdy, howdy. Howdy. That's right, where's everybody out here in town? Look around the room. Hey, on the count of three, let's wish everybody a Merry Christmas. Ready? One, two, three. Hey, that's right. Great job.
Should be able to go in there.
และหลังจากที่เราลงมาจากรถไฟเราก็มาเล่นม้าหมุนกัน นี่คือเครื่องเล่นในฝันของเรานะทุกคน เราไม่เคยนั่งม้าหมุนแบบนี้เลยนะในชีวิตของเรานี่คือครั้งแรกเลยค่ะสวนสนุกแห่งนี้มีเครื่องเล่นที่แบบเราสามารถเล่นแล้วก็เติมเต็มความฝันในวัยเด็กของเราได้ดีมากๆเลย พอตกเย็นมาเขาก็เปิดไฟที่เขาตกแต่งไว้เนาะมันสวยงามมากๆเลยทุกคนมันดีมาก แล้วบวกกับอากาศเย็นๆอ่ะทุกคนมันเป็นอะไรที่แบบฟินมากๆเลย และตอนนี้เรากำลังเดินทางออกจากสวนสนุกเพื่อที่จะเดินทางกลับมาที่ South Carolina เป็นช่วงเวลาที่แสนพิเศษแล้วก็เป็นความทรงจำที่ดีมากๆเลยในชีวิตของเรา และเราอยากจะบอกกับทุกคนว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวิดีโอมันคือความฝันในวัยเด็กของเราเลย และความฝันในวัยเด็กของเราก็ได้ถูกเติมเต็มแล้วก็กลายเป็นจริงแล้วค่ะทุกคน อยากจะขอบคุณพ่อปู่แม่ย่าของเราที่ทำให้ฝันนี้เป็นจริง แล้วก็เรารู้สึกกตัญญูสำหรับพวกท่านมากๆเลย และเราอยากจะขอบคุณทุกคนที่ดูเราจนถึงตอนนี้นะคะ รักทุกคนนะคะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ